ครับแวะมาชมสวนแตงโมนะครับ สวนแตงโม ที่ ให้ เขาเช่าปลูก นะครับ ดู ลูกแล้วน่าจะประมาณสักหนึ่งเดือนก็น่าจะเก็บแล้วนะครับ น่าจะเก็บ ขาย นะครับ แล้วก็โละสวนนะครับ ตอนนี้ก็ อีกชุดหนึ่งนะครับ ฝั่งข้างบน เก็บไปเรียบร้อยนะครับ เหลือฝั่งข้างล่างอีกประมาณสัก สิบห้าไร่ สิบห้าไร่ ข้างบนก็น่าจะสิบห้าไร่นะครับ ที่ ทำสวนแตงโม นะครับ สายพันธุ์อะไรนั้น ไม่ไม่รู้จักเลยนะครับ ว่าสายพันธุ์อะไร อ่าไม่รู้ว่าพันธุ์จินตลาหรือพันธุ์อะไรนะครับ ถ้าถ้าท่านใดที่มีความรู้เรื่องสายพันธุ์แตงโม ก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับ อันนี้มา ชมนะครับ พอดีผ่านมาแวะ ก็เลยมาชมนะครับ สวนที่ให้เขาเช่า ปลูกแตงโมนะครับ ด้านล่างสิบห้าไร่ ส่วนด้านบนก็ประมาณสิบห้าไร่ เก็บไปเรียบร้อยแล้วนะครับ